สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับผมนะฮะThunvaOfficial ครับผมจากร้าน โมโตไบค์ช็อปพระราม 5 ครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 นะครับ สำหรับใครที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายอยากได้เงินสดไว้ใช้งาน ก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อ ก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวกันเข้ามาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับ วันนี้ฮะผมมีรถคันนี้มาแนะนำนะครับ ไม่คิดว่าเลยนะครับว่ารถคันนี้ ไมล์น้อยขนาดนี้นะครับ จะเข้ามาที่ร้านของเรานะครับผม คันนี้นั่นก็คือ Kawasaki Ninja 250 SL KRT Edition นะครับผมเป็นตัว Limited Edition กันเลยทีเดียวนะครับ จังหวะนี้นะฮะ ปี 2016 2017 นี่แหละครับผม นะฮะรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าสเปครถให้มาเนี่ยสุดจริง ๆ นะครับ และรถคันนี้ไม่ใช่รถธรรมดาครับผม รถคันนี้เป็นรถ test Kawasaki Thailand นะครับ บอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ เอาว่าไม่เชื่อสายตากันเลยทีเดียวนะครับ วิ่งแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เอาว่าไม่ได้วิ่งกันเลยทีเดียวนะครับ เข็นจอดเข็นจอดอย่างเดียวเลยนะครับคันนี้ นะครับ สภาพบอกเลยว่าป้ายแดงเหมือนมือหนึ่งนะครับ มาดูสเปครถกันคร่าวๆครับผม นะฮะ Ninja 250 SL นะครับ มาพร้อมกับ นี่เลยเป็นโช้ค telescopic นะครับ ขนาด 37มิลลิเมตรนะครับผมมาพร้อมกับ ดิสเบรกนะครับผมขนาด 290 แล้วก็ระบบเบรก ABS นะครับผม มาดูยางฮะ ยางยังใหม่ๆกันอยู่เลยนะครับผมบอกเลยว่า ไม่ได้ใช้กันเลยทีเดียวนะฮะหม้อน้ำครับผม ไม่มีล้มนะฮะ คาลิเปอร์นะครับแบบ Axle Mount ครับผมยิงน็อตเข้าข้างๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีตำหนิกันเลยทีเดียวครับผม เอาว่าของแต่งเดิมๆนะครับ จะมีกันล้มนะครับ แบบ winglet ให้นะครับผมคล้ายๆ winglet นะฮะแต่เป็นกันล้มนะครับผม นะฮะก็มีมาให้นะครับผมไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมก็คือว่ายังไม่มีลงไปคุยกับพื้นว่าง่าย ๆ นะฮะ มาดูหน้าเครื่องครับไม่มีหยดเยิ้มฮะ นี่มีรอยนิดหน่อย อ๋อเป็นใยแมงมุมครับใยแมงมุม นะฮะบอกเลยว่าไม่มีหยดเยิ้ม ใหม่กริบๆเลยนะครับผม นะเอาว่าท่อไม่มีรอยเลยนะครับผม ไม่มีรอยล้มเลยนะฮะไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับดิสเบรกด้านหลังครับผมขนาด 220 มิลครับผมมาพร้อมกับนี่ ABS นะครับ นะฮะท้ายเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ เดิมทั้งคันเลยนะครับผม นะฮะ ของแต่งอีกอย่างหนึ่งครับที่มีมาให้เดิมๆเลยครับ ผมจะเป็นตูดมดนะฮะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ เอาว่าใครยังไม่เชื่อสายตาครับผมมาดูเลขไมล์ นี่ครับผม ODO วิ่ง1โลเท่านั้นครับผมโอ้โหใหม่จริงๆนะครับผมดูแผงคอดูนะครับ เอาว่าใหม่สุดนะครับ ไม่มีเลือนลางกันเลยทีเดียวนะครับผมนะป้าย warning อยู่ครบนะครับไม่มี ลอกมีร่อนเลยนะครับ นะฮะมาดูด้านหน้านะฮะ ไฟสวยครับผม นะฮะนี่ยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับ เอาว่าสวยนะครับผม ยางยังเต็มครับผม นี่โซ่สเตอร์เดิมเลยนะครับผม ใหม่ๆนะครับใหม่ๆสวยนะฮะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับผม นะ ฟรีดาวกันไปเลยครับที่ 15% ครับผมสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ นะฮะ เอาว่าน้ำหนักรถนะครับอยู่ที่153กิโลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ มาดูที่แรงม้าครับผมตัวนี้นะครับ250นะครับจะได้จำนวนกระบอกสูบอยู่ที่249 ซีซีนะครับผม4วาล์วนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่28แรงม้านะครับที่ 9,700 รอบต่อนาทีนะครับผมแล้วก็ แรงบิดสูงสุดนะครับจะทำได้อยู่ที่ 22นะ.6 นิวตันเมตรครับผมที่ 8,200 รอบนะครับซึ่งถือว่าเป็นรถสูบเดียวที่ torque มาเต็มๆนะครับแล้วก็แรงม้าค่อนข้างเยอะนะครับเอาวัดทำความเร็วได้150นี้สบายเลยนะครับผมนะฮะ1สูบ250 ซีซีฮะ ฟรีดาวกันไปเลยนะครับสำหรับ รุ่นนี้แล้วก็ผ่อนได้สูงสุด60เดือนนะครับรายละเอียดการผ่อนการดาวนะครับผมสามารถดูได้ที่โพสต์คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนสูงครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูส่วนสูงกันครับผมผมสูงอยู่ที่177นะครับเซนติเมตรนะครับเรามาดูส่วนสูงกันครับ เอาว่าส่วนสูงประมาณนี้นะครับ ส้นเท้านะครับอุ้งเท้าถึงพื้นทั้งสองข้างเลยนะครับผม สำหรับใครที่ต่ำกว่านี้นะครับเหมือนกันทุกคลิปครับที่แนะนำครับผมสามารถสไลด์ก้นช่วยนะครับ ได้นะครับผมข้างนี้นะฮะ ก็สามารถไว้จอดติดไฟแดงได้นะครับผมโดยประมาณนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงรถกันคร่าวๆครับผมว่ารุ่นนี้นะครับเสียง1สูบ250 ซีซีนะครับ28แรงม้าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปฟังเสียงกันฮะ มาครับผมมาในช่วงเวลาฟังเสียงกันแล้วครับผมนะฮะ บิดกุญแจไปอีกสักทีหนึ่งนะฮะ เผื่อไม่เชื่อนะครับย้ำอีกรอบแล้วกันนะครับเลขไมล์วิ่งเพียง1กิโลเท่านั้นนะครับ ODO 1กิโลเท่านั้นนะครับชัดๆนะฮะชัดๆดูให้ชัดๆครับผม1กิโลฮะโอ้โหสุดจริงๆนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับ เอาว่าสตาร์ทไม่ต้องใช้ บิดช่วยเลยนะครับผมมาฟังเสียงรอบเดินเบาฮะ นะท่อเดิมมันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผม นะฮะมาเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันดีกว่า นะฮะ นะครับ โอเคก็โดยประมาณครับผมเรื่องราวนะครับของเจ้า Kawasaki Ninja 250 SL นะครับคันนี้นะครับใครสนใจรุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อฝ่ายขายนะครับในโพสต์นี้ได้เลยนะครับ หรือใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับใครที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายอยากได้เงินสดไว้ใช้งานก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวเข้ามาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ฮะหมดเวลาของThunvaOfficialแล้วครับผม พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้า สำหรับวันนี้ฮะ สวัสดีครับ